สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจเยอะมากเลยนะคะ ตอนเช้าไปดูยางเล็กนะคะ ช่วงบ่ายไปดูยางใหญ่ ช่วงบ่ายมาดูวัวนะคะ มาดูเฉยๆนะคะ มาดูเฉยๆนะคะ <laughs> มองดูนะคะ ปล่อยเลี้ยงมองดูไปเฉยๆนะคะ โอ้ เดี๋ยว ค่ะ ปล่อยงัวเลี้ยงช่วงเย็นนะคะ น้องสาวก็มาฉีดยานะคะ วัวน้องก็มีนะคะ ไปดูก่อน วัวน้องปลาไม่สบายนะคะ ให้หมอมาฉีดยาให้นะคะ ค่ะ ค่ะ 500 โอ้ ค่ะ พอดีหลานสาวก็ดูให้นะคะวัว ก็โชคดีหน่อยนะคะ โชคดีหน่อย เพราะว่าเขาเอาหมอมาฉีดยาวัวของเขานะคะ ตัวนี้ โอ้ย ก้านตอง เอ้า มา บ่ได้ใส่เสื้อเลยวะ
ใส่มันให้ยา มันพาน้องไปกินยา
โอ้โห
พี่สไตล์เนาะ รักหนีก็พาน้องรักหนี
บ่ มันหูเท่าใด ก้านตองน่ะหูเท่าใด ดูหมาเธอน่ะ ดูสิน่ะ ช้ำใจเรามากเลยขนาด โอ้ เดี๋ยวไปดู ไปดูซีลายกับน้องใหม่ก่อนนะคะ ค่ะ เป็น อส. นะคะ วันนี้เป็นอาสานะคะ ยึดสวนหญ้า ยึดสวนหญ้าหญิงปลาไปแล้วนะคะ เอ้า มาเอาน้ำมาฉีดใส่เลย บ่ได้บ่ น้ำบ่มีบ่อยู่สระ
มี ก็ยามมันแล้งนะ ยามแล้งบ่มีน้ำเด้ นอกจากเอาน้ำประปาใหญ่มาหด
โอ้ น้ำประปามันจะไม่เป็นพันใช่เหรอ เจาะน้ำดีไหม เจาะน้ำใส่โซลาร์เซลล์ดีไหม ค่ะเนาะ จะใช้น้ำประปา รับรองนิดว่ามันแพงนะคะ เพราะว่าค่าน้ำที่นิดเปิดให้วัวนะคะ 200 190 นะคะ บางวันนิดก็ลืมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไหน โอ้ วันนี้มีเพื่อนด้วย ไม่ปล่อยเลยเหรอ โอ้ แต่ละวันพันเหตุการณ์นะคะ มานะ มานะ ไม่มาเอานะวัวเนี่ย ตัวไหนเนี่ย
ย้ายไป มันบ่ค่อยคล่องกกไม้ดอกอีนั่นน่ะ ตู้ใส่จังซี่กัน เกี่ยวแนบเอา ยับไปอีกทางหลังยายก็ได้
ปล่อยมันไปเลย
กินเล็มดีดีเด้ เนาะ กินได้นี่
เล็มดีเด้ หอมบัวได้ ส่วนยายอะ ที่ยายเห็นบ่แปลนเลยค่ะ มันเล็มหญ้าดีมากเลยนะคะ ซีลายกับก้านแก้ว ก้านแก้ว ซีลาย ก้านตอง น้องไม้อยู่ไหน ซื้อมากระดิ่งมาใส่ให้บ่ เอาไหม
ใส่ก็ดี ให้ไปย่างไปใส่
เนาะ เห็นไหมคะ
เชือกก็ซื้อมาก็เส้นใหญ่โพด จักสิเอาไปเปลี่ยนบ่ หรือสิใส่โลด
ซื้อกระดิ่งมาใส่ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เสียงดัง ติ้งติ้งติ้ง เนาะ เวลามันไปไหน เวลาไปไหนจะได้ยินเสียงก็จริงนะคะ เพราะว่านี่ไม่ได้เอาออกคอกไงคะ ไม่เอาออกคอกเลย ก็มีอยู่ในคอก ไปดูก่อน อ้าว น้องใหม่ ดู ท้องป่องหรือยัง ดูดิ
โอ้ บ่ต้องห่วง เลาะกินเบิดมื้อ แม่ไม่กินนมมันยังขึ้นมา
เอามา
แม่หิวนมเขาก็แล่นมาเลย แล่นมันก็ตาย
เอ้า กินนมด้วยเหรอ ไม่เลิกกิน ยังไม่ถึงปีเลย ให้มันกินเลยป้า ปี 6 เดือนค่อยให้มันเลิก <laughs> ค่ะ เดี๋ยวปล่อยเลี้ยงสักหน่อยนะคะ สักชั่วโมงประมาณนี้ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวให้ดู ไปกลับกล้องก่อนนะคะ นี่ก่อน ดูก้านแก้วเล็มหญ้า ช่วงเย็น พักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะ วันนี้เหนื่อยมากเลย ทั้งวัน เช้า เที่ยง โอ้ ตอนเที่ยงไม่ได้ทานข้าวเนาะ ทานขนมกับนม ให้เวลา 1 ชั่วโมง <laughs> ค่ะ ยึดสวนหญ้าหลานแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของหลานสาวนะคะ ของนี้ก็จะมีแต่บริเวณบ้านนะคะ ประมาณงานหนึ่งนะ ของนี้งานครึ่งเนาะ งานครึ่งค่ะ วันไหนไปทำธุระหลานก็จะมาดูให้นะคะ แบบนี้ ก็เปลี่ยนกัน เพราะว่าหลานก็มีวัวนะคะ วัวหลานตัวนู้น หลานสาวนะคะ อันนี้จะผอมนะ ก้านแก้ว ยังผอมอยู่นะคะ ยังไม่อ้วน เดี๋ยวนี้จะซื้อยามาบำรุง เพราะว่าเป็นยาเม็ดนะคะ นี่ก็ใส่กล้วยให้ทาน เป็นยาบำรุงถ่ายพยาธิไปในตัว ไหน กันแก้ว มานี่ ไม่ออกมาเนาะ กันแก้ว มานี่ มานี่ มา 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 ออกมานี่ ออกมานี่ เอากันแก้วออกมาก่อน เดี๋ยวไปไล่กันแก้วก่อน ออกมานี่ มานี่ ไปเลย โอ้โห เล็มหญ้าช่วงเย็น อันนี้คือก้านตองนะคะ ไม่ใส่เชือกเลย น้องปาวออกคอกนะคะ นี่ไม่ได้เอาออกเลย โอ้ กี่ปีแล้วนี่ป่า ผู้บ่าวนี่กี่ปีแล้ว 2 ปีกว่า โอ้โห โอ้โห ค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นของนิดนะคะ เนี่ย มีรั้วด้วย <laughs> เขาออกมาฝั่งนี้ โอ้ ดูผู้บ่าวนะคะ อ๋อ ผู้บ่าว
บ่ได้ธรรมดานะ
ผู้บ่าวดื้อมาก อุ้ย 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 เว้ย ไม่เอา <laughs> โอ้ น่ากลัวเหมือนกัน ไปดีกว่า โอ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้วปลา ไม่เอาแล้ว มันดื้อนะเนี่ย โอ้ ไม่เหมือนของเรา ไม่ดื้อ ชื่ออะไรเนี่ย คองโก้ โอ้ ดื้อนะคะ คองโก้ ดื้อมาก ซนมาก โอ้ย ไม่เอา ดื้อ ดื้อ ดื้อมาก อุ้ย น่ากลัว โอ้ ไม่ได้หรอก แรงไม่ถึง ค่ะ ไม่อยู่หรอก โอ้โห โอ้ มีบ่าวด้วยนะคะ วันนี้ สาวๆ มีหนุ่มๆ ด้วย ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ คองโก้ คองโก้ ทำไมมันชื่อแปลกจังเลย คองโก้เหรอ
เลยค้าง
อุ้ย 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 ปลา ระวัง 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 อยู่นะคะ คองโก้ ความดื้อนะคะ เออ ถ้าเธอจะปล่อยต้องบอกยายนะ ไม่ไหวแล้ว ยายจะไปแล้ว <laughs> ก็กลัวนะคะ เอาละ ไม่เอาละ <laughs> หลบก่อนนะคะ อย่านะ อย่ามาทางนี้นะ ดูความน่ากลัว ไม่ ตัวเดียวเอง บอก โอ้ ไม่เอา ไม่เอา กลัวนะคะ โอ้ วันนี้มีเพื่อนเยอะนะคะ มันดื้อมากเลยนะคะ ไป ไป ฮองโก้ ไปเลยนะ <laughs> โอ้โห ค่ะ ไป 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 มันดื้อมากเลย ค่ะ นี่ก็สักพักก็จะเอาวัวเข้าคอกนะคะ ปล่อยเลมสักหน่อยก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เอ้า กล้วยสุกแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส. สวัสดีค่ะ